สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Bru min นะครับ วันนี้ก็เหมือนเคยครับ วันนี้นัดพานเปานะครับ ไปตกปลากันตอนเช้าแล้วสายๆหน่อย สักบ่ายๆก็ จะไปหว่านแหกันครับ วันนี้ก็ใช้แห4 เซนนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าน้ำลึก9 เมตรครับ จากใช้เครื่องวัดนะครับ แต่ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไปเรื่อยครับ ปืนยิงปลาครับเผื่อมีต้นไม้แล้วอะไรให้นั่งยิงได้นะครับ กันไว้ครับ มีดีกว่าไม่มี เวลาจะใช้ก็ไม่มี รถหากินครับ จะพกอย่างนี้ตลอดเลย วันนี้ก็นัดกับพานเปานะครับ ไปตกก่อน ใช้เบ็ดตกแล้วก็ถ้า เที่ยง บ่ายๆก็ใช้แหหวานนะครับ แต่วันนี้ใช้แห4 เซนนะครับ ไม่รู้ว่า จะทันหรือเปล่านะครับ น้ำลึก9 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นัดกับพานเปาเดี๋ยวไปรับพานเปากันครับ
Okay.
มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยว มาผ่านเปานะครับผ่านเปา กำลังหว่านแหนะครับ วันนี้ก็มาได้เรือคายักครับ
กลางน้ำเลย
กลางน้ำเลยนะครับนี่บรรยากาศ บึง ยามว่างก็มาหากินกันครับพวกผม ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
ไปได้มา
แต่ปลาใหญ่ครับที่นี่มีปลาใหญ่มีปลาใหญ่
โอเคได้มาไว้ก่อน
เรารอให้ปลามันผุดนะครับ ถ้ามีอะไรแบบใหญ่ๆนะ ให้นั่งวานแบบถนัดนะ เขาท่าเลย นู่น ยังเล็กยังเล็กตัวนี้ยังเล็ก นู่นนะเป้า นู่น ลอยวับ ทั้งพายครับมือพายทั้งมือพายทั้งถ่ายวิดีโอไปด้วยเดี๋ยวได้ตกน้ำกัน <laughs> ถ่ายยากไปหน่อยครับอาจจะโครงเคงนิดหน่อยนะ อันนี้เอาบรรยากาศกันเลย มีปลาใหญ่ครับมีปลาใหญ่
โน่นไปขึ้นข้างหน้า
สวยงามครับสวยงาม
ปลามันไปนี่
ใช่ใช่ใช่ปลาไปงั้นปลาไปงั้น
มัน ทางมันพอดี
แล้วครับผ่านปลาวานแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ มาด้วยเรือคายากันกรุกเล็กกรุกเล็กกรุกเล็ก รอก่อนรอก่อน รอแป๊บ นะครับทั้งพายทั้ง
ถอยถอยคุณ
เดี๋ยวนะ
บาดเผื่อเยอะๆ
แล้วครับ เป็นไงมีอาการไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
พลาด
ไม่ทันครับ เสียดาย
พลาด
ไม่ทันไม่ทัน
ถ่ายเห็นช่วงผุดอยู่ใช่ปะ
เดี๋ยวเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม อาจจะถ่ายเมาหน่อยนะอาจจะดูแล้วเมาเมาหน่อย เพราะ มันโคงเคงโคงเคงครับ ถ้าได้ตัวก็หลายโลอ่ะ
คุ้มอ่ะ
สัก7 เซนนะพอดีนะ ลงทัน น้ำมันลึกประมาณ
หวาน
7-8 เมตร
หวานปลาใหญ่มันต้องเอา ประมาณนั้นแหละ7-8 เซน มันไม่ทัน เหมือนกลัวมันก็ไปทันไง แต่ต่อไปไป
เดี๋ยวดูมันพุทธทางไหน ดูปลาพุทธทางไหนก็
ตัวไหนตัวนี้ตัวที่โต เนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวโอเคเนี่ยครับปลาพุดอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปกัน บนฝั่งก็พอได้นะครับพวกกันอยู่บนฝั่ง คีโมตามภาษาครับ <laughs> แต่ก็ยังพอได้ตัวอยู่ ยังไม่เงียบครับยังไม่เงียบวันนี้มาหากินก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ โนนขาเบ็ดเฝ้าเบ็ดอันนี้ขาหว่านแห
เอาไปใช้
เอาทุกอย่างครับ มาหากินแล้วมาแล้วนี่ วันนี้ครึ้มทั้งวันเลย ดูนะครับผ่านจ้องอยู่นะผ่านจ้องอยู่
ล้มเบิ่งไป ว่าปลาไปทาง
ลืม นี่ครับ จัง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  จังจังเลยผ่านเปา
อยากคนกันนะ อยากคนกัน
โอ้ไม่เอาไม่เอาอัดวิดีโอเป็นไม่ดีไม่ดี
ไว้
เอาเป็นจากไหน แหมันทีครับมันเลยลงไม่ทันปลา แหมันที ต้องประมาณสัก 6-7 เซน
คือคนตอบ มันจะวิ่ง เร็วกว่าขาเร็ว
ปลามันเปรียวแล้ว นี่ถ้ายกขึ้นมาดิ้นพวดพวดนะ ไม่ทัน แหมันทีครับ
วานถ่วง
แหมัน 3-4 เซนเอง
ลูกปลา พันตัวตัวน้อย
เอาไปหมกเนาะ มันได้เยอะแล้วนะนี่ทำไปหมกอะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ก็ยังเอา งำเรื่อง ในบ้าน ดีเลย
วันนี้มืดเลยครับครึ้ม ฝนตกนะครับ โอ้นู่นเห็นไหมครับเห็นไหมผุดนู่นนี่ครับตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลย แหมเห็นเลยเห็นเลย
เห็นชัดเลยนะ
ถ่ายทันด้วย
เอาลงปาก
อืม
ถ้าตัดที่ต้องลงปาก
นู่นครับนู่นครับตรงนู้นตรงนู้น
ได้บ่ได้ ยัน
ตรงนี้นี่ พูดแล้วพูดแล้ว เดี๋ยวต้อง พอเห็นมันพูดปั๊บเราค่อยๆพายเรือเข้าไป ต้องค่อยๆพายไปไม่งั้นมันเสียงดังไม่ได้มันตื่น ถ้าแหสัก7 เซนนี่พอลุ้นเลยครับ ติดเผาด้วย ถ้าแห7 เซนมันจะ
บุ๊บเลยเหรอ ว่าบุ๊บเลย
ว่าจะพอแล้วครับ แหมมาพูดใกล้ๆแบบตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้นี่ใกล้ๆนี่
พูดเหมือนรู้เลยนะ
โอ้ยคือมารูปคมผ่านเป่าเท่เนาะ
เจ็บ
เอาผ่านเป่าบอกไม่ไหวแล้ว เอาอีกเอาอีก ผ่านเป่าไม่ไหวแล้วเครียดเครียดผ่านเป่าเครียด เดี๋ยว เอาเลย ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย เดี๋ยว กลับไปสั่งแหเลย7 เซน เอา ปึ๊บ นี่เป็นไงครับฝีมือพานเป่าเป็นไงครับหวานเป็นไงบานกลักๆเลย ไม่ธรรมดาครับ พานเป่าจากขอนแก่น อันนี้ถ้าเป็นปลาไซส์ใหญ่แล้วปลาเป็นแบบตื่นด้วย ต้องแหอย่างเดียวครับถึงจะได้ ตกไม่ค่อยกินอะไรก็ไม่ค่อยกินแล้ว คือมาก็ได้มั่งแต่ได้ส่วนมากจะได้ปลานิลกันตัวเล็กๆ เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ ผมจะทำสมอเรือเวลานั้นก็ ไอตอนเนี้ยเวลามันโดนดึงปั๊บมันทำให้ ดึงแนว90องศา
ครับ
อ๋อพอดีไม่เป็นไรช่างมัน พอเราก็พอแล้ว เวลาดึงปั๊บแนว90องศาไงเวลาดึงจริงๆมันต้องเฉียง45องศาเวลาดึงแห มันไม่มีสมอเรือ มันเลยดึงไปไม่ถามไม่ไหว เนี่ยมันเห็นไหมมันดึงแนว90ถ้าดึงแนว90ปั๊บปลามันไม่รวมไง มันไม่เหมือนดึงแนว45ถ้าแนว45ปั๊บตีนแหมันจะมารวมกัน อันนี้ลองข้อผิดพลาดเดี๋ยวเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ข้างหน้าอ้าวได้ด้วยดูครับได้ปลานิลตัวหนึ่งเฮ้ย2 ตัว
Okay.
พี่น้องครับหมานโอ้อันนี้เป่าหมาน เอาอีกเอา เดี๋ยวไปหว่านปลานิลกันตรงนี้ดีกว่าครับเนี่ยนี่มุมนี้เลย ตรงนี้ครับเนี่ยปลานิล ส่วนมาก นะครับส่วนมากปลานิลจะอยู่แถวนี้นะครับนี่ที่ผมหว่านได้กันนะแถวเนี้ย ที่ได้ทีละ2 ตัวมั่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาว่าจะเลิกแล้วพอหมานก็เอาเลย พอหมานก็เอาอีก จัดไปมาหากินไม่มีบ่นครับหากิน เดี๋ยวต่อไปต้องหาทำสมอบก มาด้วย หวานปลานิลกันดีกว่า เราไม่เอาละหวาน นี่ก็ได้พอเยอะนะครับได้เยอะอยู่นะ หลายตัวอยู่ นี่แหละครับช่วงโควิดของพวกเรา
อยู่แถว
เดี๋ยวเราไปกันริมๆกันดีกว่าครับไปตรง ดูดูนะครับ
พร้อมแล้วนะ
ผ่านเปา นี่เป็นไงฝีมือครับโอ้อย่างนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ นี่นะครับปลาจะอยู่แถวนี้ ปลาจะอยู่แถวนี้ มาถึงตรงนี้เลยเนี่ย ส่วนมากแถวนี้เยอะแถวนี้ไม่ค่อยแถวทางนี้ไม่ค่อยมี ถ้าได้กันก็จะได้แถวนี้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับได้ต้องเป็น ถ้าจะให้ได้ต้องเป็นตะกร้อตะข่ายอย่างเดียว ตะกร้อตะข่ายจะได้เยอะ ดูครับดูครับจะได้สักกี่ตัว เนี่ยครับข้อเสีย ว่านั้นมันเฉียง
โอ้
เนี่ยนะครับเห็นไหม ได้ฟัง2 ตัว 3 ตัวเลย
ว่าแต่ถูกแล้วดิ
ได้ทิ้งกัน2 ตัว 3 ตัวถ้าเป็นตะกร้อคายนะครับที่นี่ จะไม่ได้ ป่ามันก็มีแต่ตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กก็ต้องเอาแล้วครับช่วงนี้ช่วงโควิด ทำอะไรได้ต้องทำ ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ถึงจะตัวเล็กก็ต้องเอา โอ้ยอย่าร้องแรงอย่าร้องแรงตื่นเบิร์ด เขาได้ก่อนเขายังไม่ร้องเลย
ดู เปล่า
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
หันหัว
เอา นี่นะครับ นั่งลงนั่งลง ไม่ได้ ไปพอครับวันนี้
มื้อนี้ก็ มาหาปลา ก็พอได้กินอยู่มื้อนี้ก็ได้ ก็ได้ จบซะก่อนไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้ คลิปหน้าจะค่อยว่ากันไหม คลิปหน้าที่ไปเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดอิหยังก็จะค่อยเบิ่งติดตามกันต่อไป มื้อนี้ก็พอได้ปนได้ปนอยู่ดอก <laughs> มื้อนี้ได้ปนอยู่ <laughs> ก็ที่ ได้ กลับซะก่อนมื้อนี้มันค่ำแล้วนะ มาแต่เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าแล้วมื้อนี้ มาประมาณพู้นละ โอ้ ค่ำๆ เอา จะวางได้ล่ะเช้ามืดนะเช้ามืดเช้ามืด ก็เรียกว่าค่ำมันตี 5:30ผมเช้านี้ก็ได้ นี่ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วล่ะเบิดมือเบิดเว้นแล้ว 4 โมงแล้วล่ะจะได้กลับเก็บ ต้อง อหย่างนอกบ้านนี่เนาะ ลื่นเรือมาสั่นว่า เอานะครับเด้อมื้อนี้เด้อก็ขอสวัสดีครับสำหรับ การมาตกปลาหว่านแหมื้อนี้ สวัสดีครับ
มาแต่พร้อมกันผู้ใดโอ้
อย่าไปไทยไทยเขาเบ็ดไล่ๆ
ได้เมื่ออยู่ เอาจนมาได้สองงานแล้วเด้
จัมโบ้ 10 โตแล้วไหมเมื่อแป๊บเดียวไหม
นี่ครับ นี่ผลงานพวกเรานะครับ นี่ ครับจานเอิร์ธครับ
ไปถ่าย
อันนี้จานโบ้ครับจานโบ้
อย่าไปถ่ายผลงานแนวนั้นไหม
<laughs> นี่นะครับ
ผลงานอหย่างไม่ได้เบียดกองเอเรียอยู่
อันนี้ก็คือปลา พอได้ตัวครับ ได้ปนกันอยู่ <laughs> วันนี้
สายจวด สายจวดมาแต่เช้าๆแนมหนาเฮาว่ามันสิงวกมันเหรียญน้ำเฮาได้เด้อนะ ขี้ไก่คือเอา
แล้วปานนั้นยังมาสวยอยู่
ช่วยระเบิด
เฮ้ยเราก็จะมาก่อนเลยดิ
ไอ้เป้าอ่ะยังไม่ตื่นเลยว่าซั่นว่าห้องคำโป่ง
ไป
นี่เด้อเพิ่นนี่เด้อ
โอ้ฟ้าผ่า พี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ฟ้าผ่านะครับตะกี้นี้